นั่งนั่งกับน้อง ทำอะไร
ลาเล่นของเล่น
เหรอ
เยอะ
อีคิวนั่ง เอามาสวัสดีเพื่อนๆแล้ว คิว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้วันหยุดเหรอ มีแผนจะทำอะไรวันหยุด่
ใช
เล่นน้ำ
ฮะ
เล่นน้ำ
เล่นนะ
แล้วเล่นน้ำแล้วก็ข้ามหนี
เออ
อ่า
เอาเลยนิว
นะอย่าทำอย่าทำ
ฮะเอาช่วยไม่นี่เอาใช้อันนี้
ไหนนั่งคุยดีๆเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จะมาตีกลองอย่าไปทำหมาตัวนั้นนะ ทั้งเสาลง
สวัสดีครับ
อันนี้คือหมา
สวัสดีครับ
นี่คือหมา
สวัสดีครับ
ไอ้เดียวหมามานั่งนี่
เด็กๆทำอะไรกันบ้างครับ อยู่บ้านวันหยุดครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูครับ
ทำอะไร
วันหยุดเด็กๆทำอะไรกันบ้างครับ
เล่นของเล่น
นะ พี่คิวทำอะไร
ตีกลอง
อืมอานิวล่ะ
เล่นปืน
นะ สวัสดีครับ
มานั่งดูบลึบลึบลึบ
ช่วงวันหยุดทำอะไรกันบ้างครับ
นี่ปืนนี่ อืมอันนี้ของพี่ก็บอกไว้เดียว
ไม่กระบอก
อืม นี่คือคริสตัลเป็น
นี่ปืนนี้เลย
อืม
นี่ไม่เห็นเพื่อนเลย
อืมไม่เห็นเพื่อนแล้ว
นี่ พอนี่ปืนนี้เลย
ครับอืมไปนั่งไปนั่งข้างหน้าคิวพาน้องไปนั่ง
กดยิง
โอเค
สวัสดีแล้วสวัสดีเพื่อนๆมาถาม
สวัสดีครับ วันนี้อีคิวจะไปเล่นน้ำ
เมื่อ
ไปเล่นน้ำหน้าบ้าน
ยิง
แต่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
เนอะ
ไม่ได้อาบน้ำด้วย
อืมใช่
งานอยู่
จะไปยินนะเออ มาจะตายเดี๋ยวละ
หมาสไตล์
อ่ะเดี๋ยวหมาจะวิ่งหนีแล้วตึ๊กหมาจะวิ่งหนี
วิ่งมา เออนี่ไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนที่เข้ามาติดตามครับ
ขามันจะได้ยาวๆ เนี่ยเนี่ยกางไว้
เด็ก
เดี๋ยวจะ
ใครเล่นกันบ้างครับ
จู
ตีกันบ้างไหมเด็กๆตีกันบ้างไหม
ไม่
ไม่ได้ตีนะ มีแต่หยอกแรง
ได
ใช่
้
นี่นี่รีวิวกางขาจะทำให้นิ้วยาวขึ้น
คือมันทะลุเลย
โอ้ ยาวมาก อู้ยาวขึ้นนะตอนนั้นเท่านี้
ทักทายกันได้นะครับมีใครเป็นลูกเป็นเด็กผู้ชายสองคนไหมครับ
ขาเท่านี้เอง
ได้
เอ้ย
นิ่งสยบแล้ว
คุณนิ้ว
ปังปังปัง
บัง
มามาจะพี่ทำให้รับรองไม่เจ็บแน่
เอื้อ เจ็บ
มันเป็นธนู ยิงยิง ปัง
สวัสดีครับ
แอปเปิล แอปเปิล
สวัสดีครับ
แอปเปิล
เป็นยังไงบ้างครับ วันหยุด เริ่มวันหยุดแล้ว เข้าสู่ประเพณีสงกรานต์นะครับ เด็กๆอยู่บ้านทำวางแผนทำอะไรกันบ้างครับ
เล่นน้ำ
เออ
วางแผนจะแกล้งทุกคนอยู่ในบ้าน
เออ สวัสดีค่ะ
วางแผน
พี่มิตะ เออสวัสดีพี่ๆแล้ว
สวัสดีครับ
จ้า
อะไร
อายุเท่าเลยครับ แปดขวบเท่าเลยครับ
บอกข้าว
อืม จะขึ้นปสามแล้ว นี่คนเล็ก
ตอนฉาด
เกิด
มือฉาดเล่นรถไฟเดอร์
นี่คือหนอนยืดหยุ่น หนอนอานิวดึง
ไม่จะดีตากันระวัง
จับท้าย จับแน่นๆห้ามปล่อย
ปล่อยมันจะดีตากันระวังนะ ไม่ได้เล่น
พี่จะไปถึงผนังโอ้โห ห้ามปล่อย
ทานข้าวยังนะน้องมิตะ
อย่า
ยังไม่ไม่เล่นไม่เล่นปล่อยปล่อย
เอา
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เขาเลย ขอบคุณครับอันนี้
ขอบคุณครับ ข้าวสี่บทอยู่ โอ้ หน้ามือพุดพูดเลย อะ นี่ปืนของ เอ๊ะ วอวีวัอเฮ้ยวอวีวอวีวอ
สวัสดีคร บ ขอบคุณครับ
ไม่
เออบ๊ายบายบ๊ายบายคิว
บ๊ายบาย
เปิดได้ด้วยเปิดได้ด้วย
อืม ฮะ ไปแล้ว
เปิด
หนอนยืดหยุ่นโดนรัดคอ
ช่องวีวอ
ตุย
สวัสดีครับทักทายกันได้นะครับ
ช่องวีวอชี
ใครว่างๆ
นี่ จำเสร็จแล้วแล้วก็นี้เลย
รอบปะ
ผมจะช้อมเลย
หนอนตุย
แล้วกับ
เราต้องรักษาหนอนนะครับไม่งั้นหนอนตุยแน่
นี่ที่เข้าของตำรวจเปิดห้องลับ
โอ้โห หนอนตุย เข้าลงศพไปแล้ว
และ
รักษาไม่ได้ นะ
เฮ้ย
ถ่ายคลิปดู
ถ่ายคลิปดู
เข้าลงเข้าเข้าลงปั๊มชีวิต
ดูอ่ะ น้องปั๊มชีวิตก็ ใส่ไปเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จุ่ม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 
ให้น้ำจะอาบน้ำก่อนนะพ่อ
เดี๋ยวเนี่ยมีพี่ดูอยู่
โอเค เล่นกัน
แน่นเจอ ใส่น้ำ
สงกรานต์ทำอะไรกันบ้างครับ
เล่นน้ำจะเอารถอันนี้ไปเล่นน้ำด้วย
เหรอ
ใส่น้ำแล้วก็ปาระเบิด
เออ
ตู
ระเบิดอะไร
ระเบิดน้ำ นี่
ครับ มาพบกับสองอครับ วันนี้
เอารถไฮโลไปลงน้ำ
เออ มันเครื่องมันจะไม่พังเหรอ
ไม่พังเอามันจะข้ามเฉยๆแล้วมันก็ไหลออกมา แล้วปิดรูตรงนี้ ไม่มีใครเห็นแน่ว้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะว่าอีกก็ขอยไปเอาแมคโครก่อน
ปั๊มชีวิตดีกว่า
แมคโครคันใหญ่
ปั๊มแล้ว
แมคโครคันใหญ่
เราต้องปั๊มเขา
พ่อก็ดูแมคโคร